คลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างจาก live stream ของผมที่ผม stream ไปเมื่อวานนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันก็สามารถเข้าลิงก์ Discord เวลาผมไลฟ์สดได้นะครับผมเวลาไลฟ์สดก็จะเป็นเวลา1 ทุ่มนะครับผมโดยคลิปในคลิปนี้ผมคิดแผนการดีๆแผนหนึ่งออกก็คือผมจะ live stream แล้วพิมพ์หน้าปกว่าช่วยกันทำช่วยผมทำผลโมจิตื่นหน่อยนะผมจะมีน้องๆคนไหนหลงกลติดกับแล้วก็มาเสียผลหลักล้านให้เราทำผลโมจิตื่นกันฟรีๆแล้วก็มาแบกดันเราด้วยกี่คนนะวันนี้มาดูกัน
A few moments later.
มาขอซาวประกอบหน้าบัลลังก์
สามประกอบ
นี่ เดี๋ยวตั้งลำดีๆกัน แดกแม่ง เรียบร้อย นี่ เอ้า ใช้ได้แค่นี้เหรอ ผมนึกว่ามันจะชกได้
เขาก็มีมาร์ทเดียวเนาะ
มันชกไม่ได้เหรอมันไม่มีวงแหวนมือออกมาเหรอออสซี่
ยังอันนั้นมันตอนตื่น
ตอนตื่นเหรอรอบนี้ใครไปก่อนครับสองคนนี้ใครไปก่อน อย่าเพิ่งแย่งกันครับ
อืม
ผัดกันไปคนละรอบครับพี่เดี๋ยวพี่แบกทุกคนอยู่แล้วครับพี่แบกทุกคนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผัดกันไปครับคนละรอบคนละรอบสวัสดีครับ
โอเคไปแล้ว
สวัสดีน้องครับสวัสดีครับ อันนี้เข้ามาใหม่ไหมครับอันนี้เข้ามาใหม่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ พี่ถามไปงั้นแหละพี่ไม่อยากรู้หรอก
ชื่อพี
อ๋อชื่อพี่ <laughs> พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
อ่ะ
<laughs> อย่าโกรธพี่นะนี่ไงโมเดลผลจิ้งจอกออซซี่ก็มีจิ้งจอกถาวรไม่ใช่เหรอ เอ้า
เอ้ยกูมาผิดเกาะเปล่าวะ
<laughs>
อ้าวไอ้เหี้ยกูมาผิดเกาะ
แล้วก็พา แล้วก็นำซะช่ำด้วยนะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
นำซะช่ำด้วยผิดทาง ใช่โมเดลพี่ผิดทางพี่ขี่หลังหน่อยใครที่จะเข้ามาจอยเข้ามาจอยด้วยกันได้เลยนะครับผม เข้ามาจอยด้วยกันได้เลย ผลน้องผลเสือหน้าตาเหยเกปิงอ๋อปิงพี่ได้ยินว่างง น้องงงอะไรฮะน้องงงอะไรน้องจะใส่เดี่ยวกับพี่เหรอได้นะได้เสมอนะอ้า
จบแล้ว
ว แลก skill เล่นด้วยครับเล่นด้วยเข้าใน Discord ครับเข้าห้องพูดคุยแล้วก็ไอ้นี่ได้เลย Assassin 500โอเค เดี๋ยวผมมาเกิดเกาะนี้ได้ไงเกาะสุดท้ายเดี๋ยวรอบนี้พี่ซื้อเองน้อง
ตรงนี้มี
เดี๋ยวป้าป๋าเลี้ยงเอง หัวใจที่ให้ป้าป๋าใครมีผลคิสเนแปลงร่างเลยเดี๋ยวจะลองบักดูว่ามันได้ไหม
ขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าเขาไปเหลือผมคนเดียวนะในดัน
จิ้งจอกอีกคนหนึ่งได้ไหมคนที่แปลงร่างนี่ไง
การค้าจิ้งจอกอีกคนนึง
ก็จะเหลืออีก
3 คนแล้วพอดีมาใครจะมาลองขึ้นหลังดูครับ
สองคน ตอนนี้มีอยู่
ลองขึ้นหลังจิ้งจอกดูพี่จะกดไอ้นี่โอเคนะกดแล้วนะไม่มีคนมากดแล้วนะ ป๊อป
อ่ะลองดูลอง
ลองดูลองดู โอ้โห มา เอ้าไม่ไปสักทีปะ อ๋อซี่
อย่าถือชิปอย่าถือชิป
อ๋ออย่าถือคลิป <laughs> จะพาเขาลงดันยังมาทำตัว
พวกพี่ทำอะไร
skill ท้ายต่อย ทำดันโมจิกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงมาด้วยลองดูลองให้คนอยู่บนหลังตีดู
อุ้ยได้เหรอ
เล่นด้วยเล่นด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยได้
เล่นด้วย
เอาเร็วเล่นด้วยมาเลย
เล่นด้วย
ตีได้ไหมคนอื่นคนอื่นตีได้ไหมลองดู
ตีได้ไหมอ่ะ ตีได้ไหม
ต้องถาม
ด่านที่โลกสองหรือโลกสาม
อีกสองคน
โลก3 ครับ
โอ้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 ใจเย็น
ทำโมจิตื่นช่วยพี่ครับ
จะเปลี่ยนผลอยู่
อยู่ทะเล6
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยว
ผมเก็บ หมัดใหม่ก่อน
โอเคครับ แสดงว่าห้าม
ตีได้ไหม
มาเขาบอกน้องเห็นน้องเขาบอกว่าอยู่โมจิอยู่ทะเล6เฉยโอ้แสดงว่ามันบั๊ก โมเดลครับไอ้นี่มันตีไม่ได้แต่มาด้วยได้ไม่ได้ถ้าขึ้นหลังล่ะ
อ๋อมายืนดูเฉย
อ๋อมายืนดูก็คือเป็นผู้ชม โอเคเป็นผู้ชมพร้อมผมเลยทั้งนั้น
อืม
<laughs> ฟอร์ดมาตอนไหนครับพอดีว่ามีคนใช้ผลก๊อตวาร์ปบนหัวคลิปอะผมจะให้เตะออกหน่อย
<chuckles>
ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาครับไม่เล่นอย่างนี้
มีคนบิน
มีคนบินได้สงสัยเป็นเผ่าสกายแน่เลยเม้นไหนที่ไม่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยด้วยนะพอดีว่ากำลังอินกับเกมมาก
บินฟาร์ม
ตอนนี้กำลังแบกใช้สมาธิแบกน้องๆเขาลงดันอยู่
อืม
<laughs> ปากดีจัดเลย
เดี๋ยว
โลลิเวียทานมันคราฟยังไงครับมีอะไรมั่งเป็นส่วนประกอบ
เกตรีเวนไทน์หัวใจแล้วก็ จะไม่ได้จะไม่ได้
อ๋อมีเกตมีหัวใจแล้วก็มีจำไม่ได้ไอเกตกับหัวใจอ่ะพี่น่าจะหาเจออยู่แต่ไอจำไม่ได้นี่พี่ไม่รู้อ่ะมันหาจากไหน
ไปดูก่อนไปดู
<laughs> หยอกหยอกหยอก <coughs> ถ้าผมกินผลยางแล้วผมทำเกียร์5ตื่นได้ไหมตื่นเกียร์5ได้ไหมผลยางเนี่ย
โอ้
ไม่ได้รอเขาอัปเดตก่อน
เกียร์สามเกียร์สี่มันยังไม่เอาเข้ามาเลย
โอ้รอเขาอัปเดต รอเขาอัปเดต
เอาเกียร์ห้า
เขาอัปเดตเกียร์5กับพี่เลิกเล่นเนี่ยอันไหนมันจะไปก่อนกันครับอันไหนจะมาก่อนกัน
น่าจะเลิกเล่นก่อน
<laughs>
เกียร์สามมันยังไม่เอาเข้าเลยเอาอะไรมาเกียร์ห้า
แลก skill เอ๊บ
คนไทยสร้าง
2,000 skill F ไหนดูสิ ฮ่าฮ่าใช้ไม่ได้ <laughs> เวลยังไม่ถึง
อืม
<laughs> ออซี่ผมมาเกิดก่อนนี้อีกแล้วผมลืมเซตจุด
ไม่ save อีกแล้วว่า
ขอโทษ
โอ้โห
แล้ว
ตัด
ขอโทษ
เจอสลัดในเซิร์ฟค่าหัวมันต้องพัน้
ว่าแล ว
ขอโทษกูขี่เรือยาวอีกแล้วขอเพลงอาจารย์แดง
กดเลย
ได้ ไม่บินใช่ไหมครับขอเพลงจานแดง
ระวังเด้อ YouTube ด้วยเด้อ <chuckles> ระวังเด้อ
เพลงจานแดง ไม่
ติดเคยโดนติดหรือจะติดไปแล้วนั่น
Back in Black จานแดงโอ้กลัวโดนติดลิขสิทธิ์ไม่กล้า
พี่
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจครับผมว่าไงครับ ท่านผู้
มาสเตอรี่ผลพี่เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งครับ
อืม
ไม่ได้ฟาร์มเลย
ชัดไหม
หวานเจี๊ยบ
กินแล้วลง
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ท่านผู้เจริญผู้มากไปด้วยปัญญา วันนี้กับผม
ไปเก็บดอกทันความก่อน
อาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
กีตาร์เจ้าใหม่
ไม่ได้เจ้าใหม่ไม่เพราะเอาเจ้าเก่าแหละ พี่ครับว่าไงครับเรียกพี่ทำไมลูก ผิดแล้ว King Legacy มันมาก่อนผมยืนยันได้เลยแต่ผมไม่ค่อยได้เล่น King Legacy เพราะมันโมเดลมันไม่ค่อยสวยอ๋อสรุปผมต้องเชื่อใครเนี่ยมัน fake news กันเล่นแหละอย่ามาปั่นหัวผมดิ
พี่
ครับ
King Legacy เป็นเกมแรงบันดาลใจ blox fruit blox fruit ก็ต้องมาก่อนดิ
King Legacy เป็นเกมบันดาลใจ blox fruit เหรอ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก blox fruit
อ๋อแต่พี่ว่า Minecraft มาก่อนนะอะ Minecraft มาก่อน Roblox
เออ
<laughs>
ก็มาก่อนอยู่แล้วผลิตตั้งแต่
เพื่อนเติร์กบอกเครียดบอกให้มันอย่าเปิดตูนนะเพื่อนเติร์กอะ
ปี
ขอร้อง ไม่ต้องให้มันเข้ามาดูไลฟ์นั่นมันด่าพ่อกูอีกตอนที่ออซซี่บอก อย่าเพิ่งกดน้องเขาอาจจะไอเนี่ยอยู่ก็ได้ฟังอาจารย์แดงผมอยู่
Blox Fruits มาก่อน ฟังอาจารย์แดงและเพลิน
ใช่ฟังอาจารย์แดงแล้วเกิดคึกไงคึกในศรัทธาแรงกล้า ก็เลยกดมาเลยอันนี้มาดูหรือมาสมน้ำหน้าครับ
พี่เมื่อวานเท่าไหร่พี่
ครับว่าไงครับ
เมื่อวานเท่าไหร่
อะไรนะ
เมื่อวานคนดูเท่าไหร่ เมื่อวานคนดูเท่าไหร่
เมื่อวานคนดู8คนอุ้ย12คนแล้วอันนี้เข้ามาดูหรือมาสมน้ำหน้าเอาดีๆเข้ามาสมน้ำหน้ายังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
สมนาคุณสมนา
ไม่ต้องสมน้ำหน้าครับกองแช่งทั้งหลายเพราะว่าตอนนี้พี่มีคนแบกแล้ว
คนในเซิร์ฟ
แล้วก็ผลพี่ก็ไม่เสียด้วย <laughs> โคตรจะคุ้มค่าคุ้มราคา
ทำไมเหลืออยู่สาม
ลงดันฟีนิกซ์ไหมพี่
อะไรนะนี่ไงโมเดลมาแล้วลงดันฟีนิกซ์เหรอให้พี่ลงทำไมล่ะลูก
อ๋อลงไปเลย
ไม่เอาขี้เกียจเก็บ mastery 400
เชื่อผม โอ้ผมซื้อได้ผมซื้อชิปได้ผมซื้อชิป
ให้คนอื่นซื้อไง
โอ้
ได้
ให้คนอื่นซื้อ
ซื้อได้ แล้วจะให้พี่ลงทำไม
ถ้าคนอื่นซื้อเราเก็บมาแค่300ก็พอแล้ว
คิดดูนะสมมุติว่าพี่กินฟีนิกซ์ใช่ไหมพี่จะหาโมจิมาจากไหนไอโมจินี่ไม่ได้หาง่ายๆนะ ลิศบอกว่า
อ๋อแม่ผมมีอยู่สองคนนะ
โอ้ยออซี่รวยจัดอะลิศบอกว่าเวลตันค่อยให้ผลโมจิถ้างั้นไม่ลงทุนเวลนะถ้าไม่ได้โมจิถ้างั้นเวลพี่ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 1,500
ตอนอัปเดตผลพิษมาใหม่ๆผมสุ่มได้โมจิสองครั้งแต่ไม่รู้ว่ามันโหดเลยเอาไปแลกหมด
เอาไปแลกผลอะไรอ่ะ
แลกผลพระผล
โอ้ยเสียดายมากน้องไม่คุ้มเอามาแลกกับผลช็อปพี่ดีกว่าผลช็อปพี่คุ้มสุดกับผลบอมพี่ให้2ผลเลย
อะไร ผล พระ ผลช็อปเป็นผลระดับสี่จักรพรรดิเลยดาบยังตีไหม
ใช่ครับ ใช่ครับระดับ4 จักรพรรดิเลยนะผล4จักรพรรดิมันเป็นความลับของเกมนะที่แอดมินไม่อยากบอกใคร
มีฮอกเลย ทำดาบคู่ให้เพื่อนผมดีเพื่อนผมจะเติม Robux ให้80 Robux เลย
อะไรนะถ้าด่าอะไรนะ
ดาบคู่ดาบคู่ทำดาบคู่ใจเย็นไม่ด่า
อ๋อทำดาบคู่เมื่อกี้ได้ยินว่าให้ด่าควยเพื่อนผมผมเติมให้80 Robux ไอ้สรุปอะไรกันแน่นี่หูไม่
ไปเวด่า
ไม่ใช่
ดี
ไปเวรับจ้างด่าซะแล้ว
ผมไปรับจ้างด่า <laughs> เข้าแจ้งเตือนก็เข้ากูเป็นยูทูบเบอร์กู set stream ยังไงแม่งเข้าทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
พี่ทำคลิปสุ่มผล100ผลเลย
ให้พี่ทำคลิปสุ่มผล100ผลเนี่ยนะ
มีโอกาสสุ่มได้โมจิ
ทำได้
เอาไหมพี่
ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่รหัสอะ
จะทำสปริงครบ100ผลให้ดูสุ่ม100ผลแล้วสปริงครบ100ผล ออซซี่ยืมรหัสเสริมหน่อยมาสุ่มผล
จะทำวันไหนก็บอกผมก็ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนผมมาเรื่อย
ได้ ได้ครับออซซี่ได้เลย
จะทำวันไหนบอกในดิสเลยพี่
อ๋อได้เลย ทำแม่งวันนี้แหละปะ
ๆใจเย็นวันนี้ไม่ได้
<laughs> เลิกไลฟ์เลิกไลฟ์แยกย้ายทำ
<chuckles>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ค่อน
นอนนอนเลย
ไลฟ์เลย
ข้าง real time เลิกไลฟ์เลิกไลฟ์อย่าอัดคลิปแล้วไม่เห็นหน้ากัน1 อาทิตย์นะอย่าว่ากัน
<chuckles>
<laughs> โอ้
<laughs>
เอาเรื่อง
พี่สุดหล่อเทียดเสือให้หนูทีค่ะหนูมีน้ำแข็งไฟมืดสายฟ้าพี่ยังไม่มีเสือไว้ใช้เลย
โอ้โหโคตร แหม่เทรดทีโคตรคุ้มเลย
พี่ลงอีกกี่ตา ลงอีกกี่ตา
ตอนนี้พี่ปลดไป3 skill แล้วครับ
อีกสาม
เหลืออีก3รอบลงทำไมคนไปด้วยทำอะไรไม่ได้เลย
<chuckles>
เอาไปเป็นผู้ชมที่ดีไงโมเดล
ขึ้นหลังมาแน่ขึ้นหลังมาแน่
เอาไปเป็นผู้ชมที่ดีไง
เอา เอ็ด
เดี๋ยวพี่พาไปล่าลิเวียธานหมดเซิร์ฟนี่แหละ
ก็ได้
ผมมีหมดผลปีศาจที่ทุกคนต้องการแต่อันเดียวที่ผมยังไม่มีคือผล love ยังไม่มีที่เหลือมีอย่างละ10น้องออซี่น้องไม่มีผล
เอา
love ออซี่น้องเอาผลมังกรมาแลกกับผล
อืม ทำไม
love เพื่อนพี่ไหม
สภาพ
ได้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 
เอ้ยได้เหรอ <laughs> ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงใครเลยหรือว่าเสียงผมดังเกินไปอันนี้กูหลุดปะเนี่ย
พี่
ยัง
อ๋อพี่พูดดังเกินไปเหรอ
พูดดังเกินไป
พี่พูดเบาๆเองนะ
ไม่ใช่ไม่โกหกโกหก
พี่ พูดเบาๆเองนะน้อง พี่พูดเบาๆเองนะเนี่ยถ้ากูไลฟ์อย่างนี้จะมีคนดูกูไหม <laughs> คิดดู
ไม่มีไม่มี
นั่นแหละ โอ้ อะไรเนี่ยอนาจารย์อันนี้มาด่าพี่เหรอ
แล้ว
อนาจารย์ส้มตำอนาจารย์ส้วมตันมาด่าพี่ส้วมตันเหรอน้องใจเย็นพี่ไม่ได้ก้อนใหญ่ขนาดนั้น
อีก ไปสี่ตา
พี่ชายทำ V4 หน่อยใช่พี่ก็อยากทำน้องพี่หาเฟียงไม่เจอ เหลืออีกกี่ skill วะเนี่ย <coughs> น่าจะเหลืออีก skill เดียวใช่ไหม ตอนพี่แลก skill 4,000 ไปอ่ะมันเหลืออีกกี่ skill ครับโมเดล เหลืออีก skill หนึ่งใช่ไหม
สอง
2โอ้ กูท้อว่ะ กูท้อว่ะพี่ครับช่วยล่าลิเวทานหน่อยครับโอ้ หาก่อรับยังยาก ให้พี่ไปล่าลิเวทานเมื่อวานมันออกแล้วอ่ะเมื่อวานพี่ใช้ดวงไปหมดแล้วอ่ะน้อง
เมื่อ วานโชคดีมาก ที่ลองถอดออก
แคนว่างบอกเขาด้วยได้ไหมมันเป็น
ดู
clan ของน้องลิศเขาครับผม ถ้าจะเข้า clan ลิศพี่ปอหัว clan ต้องรอเขาเปิด test ใช่ครับ ภาษาทุยภาษาอะไรโออีสานออกแล้วกู
เข้าฟรีไม่ได้หรอพี่
<coughs> ต้องรอลิศเขาเปิด test ครับคุณปอเขาเปิด test ครับ test ง่ายๆไม่ใช่ PVP ครับน่าจะเป็นการสัมภาษณ์ว่าน้องเล่นบ่อยแค่ไหนฮะ ขอคนที่เล่นบ่อยๆแล้วก็พูดคุยกันรู้เรื่องฮะเพราะว่าในกิจกรรม clan มีกิจกรรมให้ทำตลอดฮะไม่ว่าจะแลกผลกัน ไม่ว่าคุณจะสุ่มได้ผลดีอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายคุณก็จะได้ผลกระจอกกระจอกไปอยู่ดีเพราะคนอื่นมาแลกผลกับคุณ ส่วนพี่เป็นประธาน clan พี่เป็น VIP พิเศษครับพี่เข้า clan ได้ฟรีเพราะว่าพี่ตึงมาก skill ปากพี่ตึง ส่วนใหญ่เวลา
ไม่ใช่พี่เป็นรองประธาน
test เป็นกิจกรรมพวกวิ่งไล่จับหาผลพวกนี้อ๋อ เดี๋ยว
ซ่อนแอบ
อ๋อใช่ซ่อนแอบเดี๋ยวถ้าพี่ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมถ้าใครจะ test clan คุณปอจะแจ้งเวลาอีกรอบหนึ่งแล้วพี่จะมาไลฟ์บอกนะฮะว่า test clan ตอนไหนให้เข้ามาเล่นด้วยกันได้พื้นที่ clan ตอนนี้ว่างอยู่ประมาณ6ที่ ใช่ไหมเซเบอร์6ที่เนาะเพราะว่า clan เรามันเต็ม15คนใน clan ตอนนี้มี9คนแล้ว ใช่แหละ
เพิ่มได้เพิ่มได้
พี่กล้วยอายุเท่าไหร่พี่อายุ23ครับไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะเนื้อหนุ่มแน่นเต่งตึง
เพิ่มได้
วัยสาวแม่ห้างชอบแม่ห้างมหาเสน่ห์
ผมเห็นหน้าปกพี่แก่มากเลย
โอ้ยพูดแรงเกิน อย่างนี้โดนต่อยนะ
ขอขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
อายุ56ไหมหรือ49 56กับ49นั้นมันเป็นขนาดของไอ้นั่นพี่ครับ56นั้นขนาดไอ้นั่นพี่ฮะส่วน 49 เป็นขนาดนิ้วก้อยพี่ฮะ
ผม 95พี่ ผม95
95โอ้โหอายุใช่ไหม
ใช่
โอ้ถ้า95จริงๆไปโรงเรียนน้องเอาไว้ไหนฮะเอาไว้ในถุงกางเกงเหรอ
เปิดออกมาเลย
โอ้เปิดเดินเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ใช่ตอนเรียน
ค่อนข้างที่จะเจ้าโลกนะโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่กล้าเลยถ้าจะขนาดนั้นน่ะอีกรอบนึงว่ะอีกรอบนึงผลตื่นครบ แล้วก็ไปหาฟาร์มมัตเตอรี่ดีกว่า
ลงอีก
แลกได้แล้ว อ่ะโอ้โห
ลงอีกสองตา
4,000 เลยเหรอแม่งแพงจังวะ แพงจัดเลย ขอบคุณโมเดลมากครับวันนี้ขอบคุณโมเดลมาก ที่มาช่วยแบก ต่อจากนี้ไปจะเป็นการล่าลิเวทานอะไรนะครับผม
พี่สลับ กันไหมพี่ สลับที่กันไหมที่นำโชคพี่
ที่นำโชคพี่เหรอตรงไหนอ่ะอ๋อได้ มาที่นำโชคพี่ ต่อไปจะเป็นการหาเกาะลับแล้วก็ล่าลิเวทานกันนะครับผมใครที่จะมาเล่นด้วยกันได้นะ
ลงอีกสองรอบ
เดี๋ยวคนดูอยู่ดีๆก็หาย
ไม่ไม่เขาเห็น ว่าพี่แก่
โอ้ยเกินไปว่ะเจ็บจี๊ดเลยพูดคำนี้ พี่เจ็บจี๊ดเลย
โอ้เธอ
กอจิ้งจอกยังหาได้อยู่ไหมหาได้อยู่ครับ กอจิ้งจอกยังหาได้
หาได้
เหมือนเดิมครับผมกอจิ้งจอก ผมขอขิงหน่อยว่าหัวใจบอสเจ้าทะเลน้ำแข็งผมนี้ก็อยู่99อันแล้วอ่ะ
ได้
โดยที่ผมใช้เวลาไม่ถึงเดือนหัวใจลิเวทาน 99ดวงเลยเหรอทำไมน้องเป็นคนหลายใจแบบนี้ลองใช้โมจิแล้วคลิกเมาส์ซ้ายใช้โมจิแล้วอุ้ยนี่เหรอ
พี่ แจกไอดีให้ แจกไอดีให้
โอ้ สำหรับทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะผม ใครที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผมเป็นคนยังไง วันนี้เรามีตัวอย่างมาให้นำเสนอฮะ ด่าพ่อล้อแม่ตีคนแก่อะไรครับ
พี่ พี่ถ้าผมได้คอมพี่ถ้าผมได้คอมมาผมจะเล่นกับพี่ตลอดเลย
ถ้าผมได้คอมผมจะเล่นพาหากอจิ้งจอกหน่อยหาไม่เป็น กอจิ้งจอกต้องรอฟูลมูนครับ รอที่เกาะ5พอเวลาประมาณเท่าไหร่เนี่ยแหละ น้องโมเดลหากอจิ้งจอกเก่งมาก
ฟูลมูนแล้วไปทะเลที่หกแล้วจะเจอเลยทะเลที่ห้าหาทะเลที่หก
เหรอ โอ้โห
ใช่ใช่เจอร้อย
เจอ 100% กดค้างแล้วมันจะไกลขึ้นด้วย อู้ ผลยางยืด เอาอันนี้ skill กูไหมเนี่ยอ๋อกูโดน skill มอน พิมพ์งี้กดไลค์ตามเลย <laughs> ไอฉลามมีเลือด190,000ผมตีจนมันผมตีมันจนผมนับจำนวนได้เลยว่าตีไปทั้งหมด900กว่าตัว คิดเอามาว่าเจอบ่อยขนาดไหนไอ้น้องมึงจะดวงดีไปไหน ไม่ใช่ว่าเจอบ่อยหรอกพี่ว่าเองว่างอ่ะเองเล่นได้ทั้งวันเลยตอนเนี้ย อันนี้เป็นแรกครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมสำหรับพี่
ลงอีกตาลงอีกตาลงอีกตา
น่าจะแลกครั้งสุดท้ายสำหรับพี่แหละปึ๊บ
เดี๋ยวผม
ใช้ 5,000 skill V โอเคครบแล้ว